3 ความลับของวิตามินกันแดด คนถามผมมาเยอะมากเลยว่า ถ้าเกิดจะใช้วิตามินกันแดดเนี่ยโดยที่ไม่ทากันแดดได้ไหมผมบอกว่าไม่ได้ครับ เพราะความลับที่หนึ่งก็คือวิตามินกันแดดส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิตามินซีวิตามิน E พวกแอสตาแซนทีนหรือว่าพวกวิตามินต่างๆแล้วมีหลายชื่อมากเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันช่วยได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ และไม่สามารถทดแทนครีมกันแดดทั้งครีมกันแดดที่หน้าและครีมกันแดดที่ตัวได้ อันที่2นะครับถ้าเราหยุดกินมันจะหมดฤทธิ์เลย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอย่างวิตามินซีเนี่ยเห็นชัดมากเลยกินเช้าร่างกายจะค่อยๆขับออกทางปัสสาวะตอนเย็นแบบนี้ดังนั้นหมายความว่าเราต้องกินมันทุกวันนะครับอันที่3นะครับสำคัญมากเลยก็คือมันไม่ทำให้ขาวขึ้นนะครับหลายคนบอกว่ากินวิตามินจะทำให้ขาวขึ้นมันไม่ได้ขาวขึ้นนะครับมันแค่ช่วยในการเป็นกันแดดธรรมชาติจากภายในผมยกตัวอย่างอันนึงนะครับเวลาเรากินวิตามิน A ที่อยู่ในรูปของเบต้าแคโรทีนนะครับเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะสร้างสารตัวหนึ่งที่ช่วยเขาเรียกว่าต่อต้านอนุมูลอิสระที่ผิวดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราทากันแดดนะครับ1รอบนะครับอาจจะทา BB ทับแล้วข้างในเนี่ยก็มีวิตามินที่ช่วยสะท้อนหรือว่าช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงแดดที่มากระทบผิวเนี่ยมันจะช่วยกัน3อย่างแต่ถ้านึกภาพออกเราไม่ทา BB เลยไม่ทากันแดดเลยร่มก็ไม่กางผลสุดท้ายเนี่ยวิตามินผิวขาวอย่างเดียวนะครับหรือวิตามินกันแดดที่เราเรียกกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถช่วยทดแทนได้นะครับดังนั้นความคิดเห็นของผมนะครับง่ายๆนะครับถ้าใครอยากจะกินไม่ห้ามนะมันเป็นช้อยที่เราสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นผมกินเนี่ยผมจะกินวิตามินซี1เม็ดตอนเช้าแต่ถ้าช่วงไหนนะครับโดนแดดเยอะผมก็จะกินทั้งเช้าและก็ตอนเย็นนะครับใครอยากดูที่ผมกินอยู่ก็พิมพ์คำว่าวิตามินได้แต่สิ่งที่สำคัญนะครับผมจะทำตลอดเลยก็คือกางร่มเสมอเวลาที่เจอแดดแรงๆแล้วร่มเนี่ยสมควรจะต้องเอามาชิดหัวนิดนึงมันก็จะช่วยปกป้องแสงแดดที่สะท้อนมาจากด้านข้างได้แล้วผมจะใส่เสื้อแขนยาวตอนขับรถเสมอเพราะว่าผมรู้ว่าฟิล์มเนี่ยมันไม่สามารถกัน UV ได้ 100% หรอกเราก็ใส่เสื้อแขนยาวเพื่อไม่ให้แขนเราดำแล้วที่หน้าเนี่ยผมจะทากันแดดเวลาทากันแดดผมจะ เทกันแดดลงมาอยู่บนมือขนาดเท่ากับเหรียญ10แล้วก็ทาให้ทั่วหน้ารวมถึงใบหูแล้วก็คอด้วยมันก็จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการกันแดดเนี่ย เป็นได้อย่างเต็มที่ถ้าระหว่างวันบางคนถามว่าทำยังไงผมก็ใช้สเปรย์กันแดดพวกนี้ครับสามารถฉีดได้แต่ว่าสเปรย์กันแดดผมบอกกันนะครับยังไงซะสเปรย์กันแดดเป็นแค่ตัวเสริมนะครับ เท่านั้นนะครับรวมถึงวิตามินกันแดดก็เป็นแค่ตัวเสริมนะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ไม่อยากหน้าดำไม่อยากเป็นฝ้ากระต้องทากันแดดกางร่มนะครับแล้วก็ทา BB ทา CC ทากันแดดให้เพียงพอนะครับหรือใส่เสื้อแขนยาวด้วยจะช่วยได้ทั้งรอยดำบนใบหน้าแล้วก็รอยดำบนแขนเนี่ยก็จะเกิดน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับถ้าไอเดียนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับก็สามารถแชร์ได้นะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมครับสวัสดีครับ